ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแอป แอปหนึ่งนะครับ เป็นแอป ชื่อว่าแอป Router Turbo สาม นะครับ เป็นแอปรีดประสิทธิภาพเกมนะครับ เพื่อให้เกมที่เราเล่นนะครับ เร็วขึ้นนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นนะครับ พวก อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่าเกมต่างๆนะครับ ที่เราเล่นนะครับ ก็มีแอปแอปหนึ่งนะครับแอปนี้นะครับ Router Turbo สาม นะครับ นี่ครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสิบสอง นะครับ Router Turbo สาม ก็วิธีการโหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปโหลดง่ายๆนะครับ นี่ครับ มันจะชื่อเป็นลิงก์ขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ Router Turbo สาม นะครับ ก็เลื่อนลงให้เพื่อนเลื่อนลงเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ ลองรีเซ็ตใหม่ดูครับ ถ้าไม่เห็น มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ ให้รอเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดตรงนี้ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วเข้ามาดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ แอป Router Turbo สาม นะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วจะให้เข้าไป นี่ครับ กดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วกดกลับไปสู่หน้าหลัก แล้วก็อนุญาตให้ปรับแก้การตั้งค่าระบบนะครับ ก็ติ๊กเข้าไปครับ แล้วกดกลับไปหน้าหลักที่เราเนี่ยเข้านะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่าอนุญาตนะครับ อนุญาตในโหมดห้ามรบกวนนะครับ ก็อนุญาตครับ นี่นะครับ กดกลับไปหน้าหลักนะครับ แล้วก็กด มีเกมที่เราจะบูตมีเกมไหนเราก็เลือกมานะครับ นี่ให้เลือกนะครับ เกมนี้แล้วก็เกมนี้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ แล้วกด add นะ add เข้าไปครับ สอง แล้วก็ เริ่มทำการ booster นะครับ มาดูก่อนทั้งหมดมีโหมดอะไรบ้างครับ มีแอปโมเดลแล้วก็ remove นะครับ กด back กลับนะครับ กดกลับนะครับ กดติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย ข้างล่างเนี่ย Auto Booster นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปแล้วกด ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษอะไรผมอ่านไม่ออกนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยจะเห็นเป็นลูกกลิ้งผมเป็นรูปวงกลมเนี่ย กดตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่า Booster Booster นะครับ เดี๋ยวดูการตั้งค่าครับ มาดูเกมนะครับ ก็กด Booster นะครับ ก็รอดูนะครับ ก็รอมันกำลังบูตอยู่นะครับให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเจ็ดร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราลองไปเล่นดูนะครับ ลองเข้าเกม Free Fire ดูนะครับ กำลัง booster นะครับนี่ครับ Free Fire Booster นะครับ มันจะเร็วหรือเปล่าครับที่ว่าแอปนี้ครับ ลองทดผมทำทดลองดูนะเฉยๆนะครับ ถ้ามันได้ผลก็ดีนะครับ ก็อัปเดตนะครับ ผมยังไม่ค่อยได้เกมนี้เท่าไหร่ครับ ก็เปลี่ยนเป็นแอปอื่นนะครับ นี่เป็นเกมรถดีกว่าครับ ลองเป็นเกมแอปรถนะครับ เกมรถ Need for Speed นะครับ No Limited นะครับ ก็รอก่อนนะครับแป๊บนึง สงสัยผม ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้มาแล้วครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ครับ ก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆรอนานนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาผมมาตลอดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับผม